สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับชาติโรจนะนะครับผมกับช่วงส่องก่อนขับนะครับ ในช่วงนี้นะฮะเรามีรถนะครับผมที่นวัตกรรมนะฮะทันสมัยนะฮะมีระบบอัจฉริยะอย่าง iSmart นะครับต้องเจ้านี่เลยนะฮะ เอ็ม จี นะครับผม แซด เอส หนึ่งจุดห้า ดี ปี สองพันสิบเก้า นะครับถ้าอยากรู้ว่าคันนี้นะฮะคุ้มค่าไหมเหมาะกับคุณไหมนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถยนต์นะครับผมเป็นตัว เอส ยู วี นะฮะสำหรับใครที่มองหารถนะฮะ เอส ยู วี นะครับรถครอบครัวนะครับ มีที่นั่งค่อนข้างใหญ่นะครับผมเก็บของสัมภาระได้เยอะๆนะฮะต้องเจ้าคันนี้นะครับผมคันนี้นะฮะเป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะฮะหนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะฮะแรงบิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับด้านหน้านะครับผม ที่ดีไซน์ออกมานะครับให้ดูทันสมัยนะฮะโดดเด่นนะครับผมด้วยกระจังหน้าที่ออกแบบมาเป็นพิเศษของ เอ็ม จี นะฮะตัวนี้เลย ตัวไฟนะฮะตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะฮะมีไฟ daylight มาอยู่ในตัวนะครับผม ซึ่งออกแบบมานะฮะให้ดูโดดเด่นนะครับ ซึ่งรถ เอ็ม จี ตัวนี้นะฮะ มีความโดดเด่นอยู่ตรงที่ความปลอดภัยนะครับผมต้องบอกว่าความปลอดภัยตัวนี้นะฮะให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเริ่มด้วยตัวระบบเบรกนะฮะระบบเบรกนี่เป็นแบบ เอ บี เอส นะครับแล้วก็เสริมแรงเบรกนะฮะด้วยระบบ อี บี เอ นะครับ ต้องบอกว่าถ้าคุณเนี่ยกำลังขับเคลื่อนไปนะฮะแล้วเกิดมีการเบรกกระทันหันเนี่ยตัวนี้นะฮะ ช่วยเหลือคุณได้เยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีนะฮะตัวควบคุมเบรกนะฮะขณะเข้าโค้งนะฮะ ซี บี ซี นะครับผมต้องบอกว่าระบบทุกอย่างเนี่ยตัว เอ็ม จี เนี่ยให้มาอัดแน่นเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนนะฮะและนอกจากนั้นนะครับยังมีตัวป้องกันล้อฟรีนะฮะการถลายลื่นนะครับผม แค่นั้นยังไม่พอนะครับสำหรับใครนะที่ว่ากังวลนะฮะเรื่องการเดินทางนะครับกลัวว่าเอ๊ะขับขับไปเนี่ยลมยางเนี่ยจะอ่อนไหมนะครับตัวนี้นะครับมีตัวระบบตรวจสอบนะฮะความผิดปกตินะครับผมของลมยางด้วยนะฮะ ที พี เอ็ม เอส นะฮะโอ้โหอัดแน่นจริงๆนะครับผมแน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยนะฮะตัวนี้ครอบคลุมแน่นอนนะฮะและที่สำคัญนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการความทันสมัยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะมีระบบ iSmart นะครับผมถ้าอยากรู้ว่า iSmart เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมคราวนี้นะฮะเรามาดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับว่าภายในรถ เอ็ม จี แซด เอส คันนี้นะฮะจะสวยถูกใจไหมนะครับผมเริ่มกันเลยนะฮะจากเบาะนะครับผมเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับผมเบาะหนังสังเคราะห์นะฮะ ซึ่งตัวสีนะครับผมให้สีที่ตัดกันมานะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับผมตัดกับสีเทานะครับ แล้วก็ฉลุนะฮะด้วยด้ายนะครับสีออกน้ำตาลนะครับต้องบอกว่าดูสวย ตรงที่ว่ามีความเรียบหรูนะฮะให้ความหรูนะครับผมคอนโซลด้านหน้านะครับตกแต่งนะฮะตกแต่งมาด้วยสีน้ำตาลนะครับผมสีน้ำตาลตัดกับสี เทาเข้มนะครับผมแล้วก็มีสีเงินนะฮะแซมมาบ้างเล็กน้อยตรงช่องแอร์นะครับ ต้องบอกว่าโอเคนะฮะดีไซน์ลงมาดีไซน์ได้ลงตัวนะครับผม สำหรับใครนะที่ชื่นชอบนะครับเปิดเพลงฟังในรถนะครับผมตัวนี้นะฮะ MG ZS ตัวนี้นะครับผมให้ลำโพงมาถึงหกจุดเลยนะครับผม สองจุดด้านหน้านะครับผมตรงคอนโซลด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านข้างประตูนะครับผมทั้งสี่บานนะครับพวงมาลัยตัวนี้นะฮะหุ้มด้วยหนังนะครับ ออกแบบมาได้โอเคนะฮะมี multifunction ด้วยนะครับผม multifunction เนี่ยถามว่ามีอะไรบ้างก็มีควบคุมเครื่องเสียงนะฮะ ขึ้นลงนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะปิดเสียงนะครับผม รับวางโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็เลือกเมนูนะครับผม และที่สำคัญนะตัวนี้นะครับผมมีระบบ iSmart นะครับถามว่า iSmart คืออะไรนะครับก็คือระบบสั่งด้วยเสียงนะครับผมควบคุมด้วยเสียงนั่นเองนะฮะผมว่ามันโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถใช้สักหนึ่งคันนะฮะแล้วก็ติดเรื่องเทคโนโลยีนะครับชอบเทคโนโลยีเยอะๆอะไรแบบนี้นะฮะ MG ZS ตัวนี้ผมว่าคุณต้องชื่นชอบแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาสาธิตกันละกันนะครับสำหรับใครที่อยากใช้นะครับผม ถามว่าต้องทำยังไงบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะ ถ้าคุณไม่ได้กดปุ่มนะฮะตัวนี้ก็จะมีตัวกดปุ่มอะไรด้วยนะฮะครับผมก็คำสั่งง่ายๆนะฮะสมมติว่าเราอยากให้ เอ็ม จี เนี่ยเล่นเพลงนะครับผมแล้วก็ เปิดระบบด้วยการบอกไปว่า Hello เอ็ม จี Hello เอ็ม จี
Hello.
เล่นเพลง ครับผมระบบ เอ็ม จี ก็จะทำการเล่นเพลงให้ตามที่เราสั่งไปนะฮะ สมมติว่าเราขับรถอยู่เนี่ยจะมาพูด Hello เอ็ม จี ก็โอ้โหนานใช่ไหมฮะตรงนี้นะฮะที่ฟังก์ชันนะครับจะมีปุ่มนะฮะให้กดได้นะครับ
Hello.
เพลงถัดไป อ่าครับผมมันก็จะเปลี่ยนให้แบบนี้นะครับผม ครับผมก็สำหรับใครชอบนะฮะชอบแบบว่า เหงาแบบเหงานะฮะ ขับรถคนเดียวนะครับผมไม่มีใครไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่า เอ็ม จี นะครับตัวนี้นะฮะก็ตอบโจทย์เราเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วถ้าถามว่า อย่างอยากจะสั่ง เอ็ม จี ให้เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าให้เปิดปิดแอร์เนี่ยผมว่าเอื้อมปิดก็ง่ายกว่านะฮะอันนี้ตามพูดตามความเป็นจริงนะครับอ่ะสมมุติว่า เราอยากให้ เอ็ม จี ปิดแอร์ให้นะครับเราก็สั่งไปเลยครับ
Hello.
ปิดแอร์
ปิดระบบปรับอากาศแล้วครับ
เนี่ยครับผมมันก็จะปิดระบบปรับอากาศให้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับนี่ฮะหน้าจอจะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดระบบปรับอากาศ
Hello.
เปิดระบบปรับอากาศ
เปิดระบบปรับอากาศแล้วครับ
เห็นไหมครับผมแอร์ก็จะเปิดทันทีนะฮะเป็น เอ ซี นะครับเพิ่มความเย็นนะฮะสมมุติว่าเราอยากจะเพิ่มระดับความแรงล่ะ เพิ่มแรงลม
เพิ่มความแรงลมแล้วครับ
นะครับตอนนี้พัดลมนะฮะก็จะเพิ่มความแรงขึ้นมานะครับถ้าอยากไม่พอก็เพิ่มไปอีกครับผมเพิ่มแรงลม
เพิ่มความแรงลมแล้วครับ
เนี่ยครับผมพอเราเพิ่มไปอย่างนี้นะฮะ มันก็เพิ่มอีกนะฮะถามว่าทำเองได้ไหมนะนี่ฮะหมุนครับ นะฮะผมว่าหมุนมันก็ง่ายนะฮะเอาเป็นว่า สำหรับใครละกันที่ขี้เหงานะฮะขับรถคนเดียวเหงาเหงานะฮะไม่มีใครคุยด้วยนะครับผมผมว่า เอ็ม จี คันนี้ก็โอเคนะสำหรับที่ ขับไปก็ทะเลาะ เอ็ม จี ไปนะเพราะว่าคำสั่งบางครั้งนะฮะมันก็ไม่ยอมทำให้นะครับผมอันนี้ก็อยู่ในช่วงการพัฒนาของเขาอันนี้ก็ยอมรับได้นะครับผมแต่ถ้าใครชื่นชอบก็โอเคนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะสภาพเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับผมหลังจากที่รับชมกันไปนะฮะสำหรับเจ้า MG ZS คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่านวัตกรรมทุกอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกนะฮะเจ้าตัวนี้นะฮะตอบโจทย์แล้วก็สุดยอดจริงๆนะครับผมสำหรับใครสนใจนะฮะรอฟังทางนี้ได้เลยนะครับผมราคาเปิดตัวนะฮะป้ายแดงคันนี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ตรงนี้นะครับเราลดลงกันเลยนะฮะให้ได้เห็นนะครับ สองแสนสามหมื่น กันไปเลยนะครับเหลือเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับใครนะฮะสนใจนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับผมตามช่องทางติดต่อที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะฮะคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับผมชาติโรจนะนะฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ